ครับก็ ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านชาว YouTube นะครับ วันนี้ผมบ่าวจอยลูกอีสานนะครับ ได้นำพี่นำน้องมาเบิ่งการแข่งขันกีฬาของโรงเรียนบ้านเหล่าน้อยนะครับซึ่งจัดการแข่งขันกีฬา ภายใน โรงเรียนนะเป็นกีฬาสีนะครับ ประจำปีการศึกษาพุทธศักราช 2563 นะครับซึ่งขณะนี้อยู่บริเวณการแข่งขันนะครับเป็นการแข่งขันกีฬา ของคุณครูนะเป็นการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลนะครับระหว่างทีมคุณครู โรงเรียนบ้านเหล่าน้อยกับทีม กลุ่มผู้นำของชุมชนนะครับของบ้านเหล่าน้อยเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ ทำการแข่งขันกันนะนี่ฝ่ายนี่เป็นฝ่ายของกลุ่มหมู่บ้านนะครับ เป็นของกลุ่มหมู่บ้านนะฝั่งทางนั้นเป็นของทีมโรงเรียน อ้าว โทษนะครับ กำลังการแข่งขันนะครับ นี่เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลนะครับของ ทีมคุณครูโรงเรียนบ้านเหล่าน้อยนะครับ นี่เป็นการเสิร์ฟของโรงเรียนบ้านเหล่าน้อยนะครับนี่ เป็นของนักกีฬาชุมชนนะของกลุ่มแม่บ้านกลุ่มสตรีแม่บ้าน ของบ้านเหล่าน้อยนะครับ นี่เป็นการแข่งขันกีฬาสีของโรงเรียนบ้านเหล่าน้อยนะครับ ซึ่งจัดการแข่งขันกีฬาภายในประจำปีการศึกษาพุทธศักราช 2563 นะครับ คุณ นอกจากคนแล้วยังมีหมามาแข่งนำนะครับ นักกีฬาทางด้านหมู่ ทางด้านกลุ่มผู้นำของ บ้านเหล่าน้อยเอาคนมาแข่งแล้วเอาหมามาซอยนำ นะครับ นี่ก็คือเป็นตัวแทนของผู้ปกครองนะครับ นี่อดีตนักกีฬาเก่าตัว
ว้ายกูเบิ่งไว้ก่อน ไก่ยังเข้าไปเด้
นี่ท่านสารวัตรกำนันตำบลข้อวังเปลี่ยนหมู่ออกมาเมื่อย โดยเฉพาะทีมทางด้านกลุ่มผู้นำเปลี่ยนได้ <laughs> กะว่าเมื่อยแล้วเปลี่ยนเลยนะครับ ท่านผู้ซอยแน่ท่านสารวัตรแน่กลุ่มสตรีแม่บ้านซอยกันพวกคู่หามเปลี่ยนได้แต่กลุ่มผู้นำ นอกจากคนมาแล้วหมาก็มาเบิ่งน้ำมวนบ่ลูก หมาผู้ใดล่ะ หมาเผย นี่ทางด้านกลุ่มสตรีแม่บ้านกลุ่มผู้นำเอาหมามาเสียน้ำเบยตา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 ย นี่เป็นนักเรียนนะครับนักเรียนนี่มาเสียคู่เด้นี่บ่ได้มาเสีย กลุ่มสตรีแม่บ้านเด้นี่ นี่มีแต่ลูกแต่หลานล่ะครับมีแต่ลูกแต่หลาน ทางคู่กำลังแพ้กลุ่มสตรีแม่บ้าน นี่ขณะนี้กลุ่มสตรีแม่บ้านทางเหล่าน้อยท่านผู้ซอยบ้างท่านกำลังนำ ขอบคุณคณะกรรมการที่บ่ลำเอียง เป็นภาพอันที่สนุกสนานนะครับเป็นการส่งเสริม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นำนะครับซึ่งปีนี้ทางโรงเรียนบ้านเหล่าน้อยเฮา นะครับจัดสนุกสนานนะครับได้รับความอนุเคราะห์จากชุมชนท่านผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันท่านผู้บริหารชุมชน นะครับโดยเฉพาะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านเราน้อยนะครับท่านผู้อำนวยการจินตนาศรีหารนะครับเพิ่นจัดการแข่งขันกีฬาภายในปีนี้สนุกสนานนะครับถือว่าเป็นการต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่านำ นะครับ นี่ทีมทางครูบาอาจารย์โรงเรียนบ้านเราน้อย ห้ามเปลี่ยนได้ฟังทั้งนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ทีมทางโรงเรียนบ้านเราน้อย นำขึ้นมาอีกนะครับพี่น้องเบิ่งภาพเอานะครับ เป็นเซตสุดท้ายในการแข่งขันนะครับพี่น้องติดตามการแข่งขันวอลเลย์บอลนั้นสนุกสนาน กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อนะครับขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับคลิปนี้การแข่งขันก็บ่ได้จบดอกนะกดไลค์กดแชร์ติดตามบ่าวจอยลูกอีสานนำพี่นำน้องมาสนุกสนาน กับครูบาอาจารย์กับกลุ่มผู้นำชุมชนจัดการแข่งขันกีฬาถือว่าเป็นการต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่านำ นะครับสนุกสนานนะครับ ขอกราบขอบพระคุณครับ